สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีเพิ่มแรมของมือถือค่าย Xiaomi นะครับ ตัวนี้เป็น Redmi Note 11 Pro หรือว่าตัว 5G นะครับรวมไปถึงรุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 10 ตัว 9 หรือว่าตัว Redmi Note 12 13 ตัวเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ อันนี้จะเป็น RAM 8 ROM 128 นะครับ Android 12 อ่ะ มาดูกันนะครับ ขั้นตอนให้ไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นมาที่คำว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้เกี่ยวกับระบบนะครับ รายละเอียดทั้งหมด เห็นไหมครับ แรมจะเป็น8กิกนะครับ บวกอีก 3 ก็เป็น 11 กิกนะครับ ตัวนี้ Android 12 นะครับเวอร์ชัน Android นะครับ เป็นรูปนาฬิกาอ่ะส่วนขั้นตอนในการเปิดนะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนมาเลย เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ มาที่คำว่าตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่ส่วนขยายหน่วยความจำอีกรอบนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ มาที่คำว่าตั้งค่าเพิ่มเติม มาที่ส่วนขยายความจำนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ เพิ่ม3กิกของแรมนะครับ โดยใช้พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะค่า default ค่าโรงงานจะปิดไว้นะครับ เนี่ยปิดแบบนี้ อันนี้ต้องทำการ reboot ก่อน ก็จะเป็น8กิกนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปิดเราก็เปิด ปัดมาทางนี้นะครับ แล้วก็ reboot เครื่องรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงนี้เกี่ยวกับนะครับ ว่ามันขึ้นมาอีก3กิกหรือเปล่า มาที่เกี่ยวกับเสร็จแล้ว เกี่ยวกับโทรศัพท์เรานะครับ แล้วมาที่รายละเอียดทั้งหมด เรามาดูตรงนี้รายละเอียดทั้งหมดก็มีหน่วยความจำตรงนี้นะครับ ว่ามันเพิ่มมาหรือยังนะครับ เราไปทำดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 9 10 ตัว 11 ตัว 12 13 นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเพิ่มหน่วยความจำนะครับ ก็จะทำให้มือถือเรานั้นเร็วยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้ สวัสดีครับ